สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube โอ้ย แย่แล้วครับ ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ข้าวเต็มรถเลยครับ เป็นยังไงมาดูกัน ตัก มีแต่รถเกี่ยวถ่ายใส่รถหกล้อครับ อันนี้หกล้อ ตักขึ้นรถเกี่ยว
เดี๋ยวเอาข้าวออกไปทิ้ง
โอ้ แย่เลยแบบนี้ ดูครับสภาพ จมมิดเลยครับ มิดล้อเลย ถ่ายข้าวใส่บนรถเกี่ยวครับ เอาไปถ่ายที่ปากทางครับ ถ่ายใส่คันหนึ่ง ต้องตักใส่คันหนึ่งครับ จมสุดยิ่ง ไปไม่ไหวแล้วครับ นะครับ ถลายมาตั้งแต่นี่ครับ ลากมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย เอารถเกี่ยวลากมาครับ สุดท้ายก็จบที่จมครับ มิด โอ้ ไม่มีใครอยากให้เกิดครับแบบนี้ สี่อุ้มครับ ถ่ายสี่อุ้มแล้ว พอดิ้นออกมาฝนตก จุดจบ เดี๋ยวถ่ายดูครับ ประมาณสองอุ้ม ตักออกสองอุ้ม เต็มอุ้มครับ เดี๋ยวจะลองลากดูอีกทีหนึ่ง อุ้มแรกครับ ถ่ายไปแล้วรอบหนึ่ง ประมาณ 3 หรือ 4 นี่แหละ
พังมางใช่หรอ จ้านาหนอ
ม่วนบ่
โอ้ มันม่วนแล้ว
อ๋อ เลิกโม้ไอ้นะ
เอาตัวเรารวยดาบไปอยู่อะไรทางโน้น
จะลองลากดูครับ จบ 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 ดักเกียร์จุยเลย ดักเกียร์จุยเลย มาครับ ลากแล้วครับตอนนี้ โอ้ โอ้ ขึ้นแล้วครับ พอได้ ให้หักไปทางนู้นหน่อย เพียน ไกลตะขนอนเต็ก เพียน ไกลกองตะขนอนเต็ก ไกลกองโจลตะเต็ก ไกลตะเต็ก ไกลตะเต็ก ไกลแอบตะนอนเลย โอ้ ดิน ขึ้นได้แล้วครับ หลังจากถ่ายออกเนี่ยครับ เกือบหมดคัน พอ พอ โอเค ขึ้นได้แล้วครับ ถ่ายไปสองอุ้มนะครับ ก็เดี๋ยวยังเต็มอุ้มอยู่ครับ เดี๋ยวไปถ่ายข้าวออก ถ่ายស្រូវចេញសិន ទៅถ่ายស្រូវចេញ រត់ចតត្រេះសិន ចាំចេញទៅអស់គ្នាសិន โอ้ ก็ยังดีครับที่ขึ้นได้ ก็เกือบแล้วครับ ถ้าตะแคงกว่านี้นี่ล้มแน่นอนครับ พอดีที่ดินมันโยกแค่นิดเดียว ถ่ายได้แล้วครับ ขึ้นได้แล้วคันขาว สภาพครับ คนตักข้าว สภาพแต่ละคน โอ้ แบบนี้แย่เลยครับ เนี่ยรถเกี่ยวถ่ายข้าวเสร็จสักครู่หันกลับ เกือบได้จมตรงนี้ครับ ก็โอเคขึ้นได้ครับ ปลอดภัย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ